กลัวไม่ใช่จ๋อบุญจ๋อ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ซื้อมีกันเสร็จแล้วครับเลี้ยงเหล้าด้วยครับเพื่อเป็นมิตรภาพนะครับนี่เลี้ยงขอบคุณลูกค้าแต่ว่าเดี๋ยวจะซื้อไปกินตามข้างทางนะครับไก่ก็น่ากินนะอันนี้เหมือนเป็นไก่ไก่พันธุ์นะล้อไปเลย บรรยากาศโคตรดีเลยนี่เป็นมันเค็มอยู่แล้ว ออกจากโรงแรมมาแล้วนะครับทุกคนผมกำลังมาเล็งว่าร้านนี้เขาขายหนูหรือว่าขายอะไร ขายหนู หนูบันโช ฟิโช เป็นหนูหรือเป็นอะไรครับ อ๋อเป็นบุญหนูเหรอ ไม่แน่ใจบุญหนูหรือเปล่า กลัวไม่ใช่จ๋อบุญจ๋ออ๋อ ไม่เป็นไรครับ <laughs> กับเอิญ บุญจ่อก็คือ หมาครับ เมืองนี้กิน อ๋อน้องหมา ไปดีกว่า นะ คือ อยากจะบอกว่าหิวมากเมื่อคืนผมซื้อไก่มากินสามไม้อ่ะโอ้ย รู้สึกอร่อยมากเป็นอาหารมื้อแรกที่อร่อยที่สุดเท่าที่กินมาในเวียดนามปีกไก่สามไม้กับเบียร์หนึ่งกระป๋องหมดไปเจ็ด เจ็ดหมื่นก็ร้อยหนึ่งนะครับจริงๆมันน่าจะไม่ถึงหรอกผมว่าแต่ว่าครั้งนี้เขาเห็นเป็นคนต่างชาติอย่างก็เลยคิดราคาตามเรท ที่เขาคิดว่า ตามนั้นแหละ <laughs> นะมัน ผมไม่กล้ากินพวกน้ำซุปอะไรเลยเมืองนี้มันมันต้องเอาแล้วไง โอเคเดี๋ยวไปหาอะไรกินข้างหน้าครับเดี๋ยวจะต้องกลับไปที่เกาบางนะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะไป อีกหนึ่งจังหวัดครับไปฮาซาครับไปดูบรรยากาศสวยๆของภูเขาคดไปโค้งมาภูเขาที่เขาเรียกเป็นจุดไฮไลท์เป็นไส้งูของแท้ที่ในเวียดนามกันนะครับทุกคนอ่ะเดินทางครับนะ จึงจะ ไปซักผ้ามา
Đi, đi thác mà nước về á? Đi thác về á?
เออ
Thác
เออ ขอมาจากในเมืองเหรอ
Cao Bằng.
กระบังเออกระบัง
Cao Bằng.
เอออันนี้น่าจะเป็นคนชนเผ่าอ๋อตักผ้าอยู่เลย เขาถามว่าผมไปไหนเป็นกระบัง คนไทย คนไทย ไม่เข้าใจน่าจะเป็นชนเผ่ารุ่นใหม่ครับฟังภาษาไทยไม่ออก เนี่ยแต่งตัวอย่างเงี้ยผมเห็นอยู่นะว่าเขาเป็นคนชนเผ่า พอดีจอดรถใส่ถุงมือแล้วก็ใส่ ไอเนี้ยใส่ผ้าปิดปากเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเดินทางกลับกลับมาอีกสามสิบหกกิโลเมตรนะครับ อุ้ยโอ้ มันหล่น <laughs> เออ มือหล่นไปไหนวะ แล้วก็เลย คุยกับเขาหน่อย อืม ข้างล่างเป็นคล้ายๆเป็นริมธารเขาไปซักผ้าในริมธารมาทุกคนลองดู อยากที่เขาลงไปซักผ้าที่นี่มา เอานี่เนาะ เขาลงไปซักผ้าข้างล่างมันเป็นหนองน้ำนะครับเป็นสายน้ำเป็นอะไรเงี้ยนะเป็นลำห้วยที่นี่เขาจะใช้วิธีดั้งเดิมครับเย็นๆอ่ะมีคนมาซักผ้าเล่นน้ำเต็มเลย เดี๋ยวผมว่าจะซื้อมีดกลับไปสักเล่มหนึ่งนะครับเพราะว่ามีดที่นี่สวย ปิดแล้วก่อน สวยอยู่นะครับแต่ว่าราคาเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่ อยากได้ไม้ที่มันเป็นลายๆไงแต่ว่าคันนี้ปอกมันไม่ใช่ไง
Đấy. Thế đấy, một trăm năm mươi nghìn này đây à?
อ่า ถ้ามีทั่วๆไปไม่มีปอกเท่าไหร่
À, ừ, à, ừ,
หนึ่ง หนึ่งแสนแน่เลยร้อยห้าสิบ
ừ,
อ่ะตอนแรกจะกินหนึ่งแสนเป็น
à, một năm mươi nghìn.
เอาหมื่นห้า
À,
ไม่แพงเว้ย
đấy,
อันนี้ไม่แพงครับอันนี้ประมาณ
ừ, à, đấy,
ไม่เท่าไหร่อ่ะ
ờ,
หมื่นกับสิบห้าบาทเนี่ยราคาถูกๆอัน
ừ,
นี้ห้าแสนป๊าด
à, năm trăm nghìn, à, ừ,
ดูข้างในหน่อยดูข้างในหน่อยดูเนาะ
đấy,
โอ้อันนี้อีดาบเว้ย ดูอีดาบเว้ย อุ้ย อ๋อนี่มีมีดด้วยครับทุกคน อันนี้มีอีดาบเว้ยทรงของคนในพื้นถิ่นอันนี้เป็นบ้านตีมีดดั้งเดิมนะเพราะนั้นเรามาลองดูก่อนอันนี้สวยเว้ย อันนี้ใบเยี่ยว เนี่ย ใบเยี่ยว
ừ,
เนี่ย
ba mươi triệu,
น่าจะ อยู่แล้วก็หมดเจียวอืมเขียนนี้หมดเจียว
một triệu, ừ,
หนึ่งหนึ่งล้านอ๋อหมดเจียวนะ
một, à, trứng,
หนึ่งล้านก็คือพันห้าเอออ่า
à, à, cái này,
เอาเอาลงมาดูหน่อย เนี่ยอ่าอ่าอ่า
cái này, à,
นี่ล่ะ อ๋อ
ừ,
ว้าวสวยเนี่ยดึง ดึงนะ
ừ, đấy,
อืม
ừ,
อีดาบอีดาบ นี่ นะนะลองลองใส่ก่อนนะ
ừ, đấy, ừ,
อืม
ừ, ừ,
โอ้โหพอดีเลยว่ะ
đây, ừ, cái đấy, đấy,
ไหนไหน ราคาลดแล้วเหลือเจ็ดเหลือแปดหมื่นอ๋อใส่เข็มขัด อ๋อ
à, à,
ว้าวทุกคนดู
đấy,
โอ้
ừ,
เท่ว่ะ เข้าป่าได้เลยใครจะมายึกยักมา
đúng,
ฟันคอขาดเลยนะ
<laughs>
โอ้ sorry
ừ.
นี่ครับโอ้ใช้ได้อะนะครับโอเคเดี๋ยวไปต่อรองราคาก่อน ในที่สุดก็ได้มีดแล้ว เขาจะรับให้ผมด้วยทุกคน ตกลงราคาครับ มีดที่ผมสั่งคุณน้าเนี่ยอยู่ที่เจ็ดแสนครับเป็นเงินไทยก็ หนึ่งพันกับเศษนิดหน่อยครับเขาเจียให้ผมด้วย กะเอาไว้เป็นอาวุธป้องกันตัวหรือว่าไง เหล็กอะผมไม่แน่ใจว่าเหล็กอะไรเขาพูดกันเป็นภาษาเวียดนามแต่ว่าตัวแปลมันแปลไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวจะเอากลับไปเป็นของฝากนะครับไม่ได้ไปใช้หรอกเอาไปโชว์ครับ พอดีผมซื้อจากมีดหลายๆชนเผ่ามาก็รู้สึกว่าผมชอบมาก นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชนเผ่าอันนี้มันจะมีเจียที่ที่หัวใช่ไหมครับเนี่ยมันจะเป็น ก็จะเป็นดาบ ขาวที่ไว้พกป้องกันตัวเป็นมีดในการที่ว่าจะเอาไว้ผจญภัยในการ เข้าป่าอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมเป็นหมู่บ้านทำมีดที่น่าสนใจนะครับใครมีโอกาสแวะไปแวะมาก็ต่อรองราคาได้อันนี้ผมลดไปเยอะเลยนะครับลดไปประมาณห้าร้อย ห้าร้อยเลยนะครับ คือเขาบอกราคานะท่องเที่ยวแล้วไง นะ ปกติชาวบ้านเขาไม่ค่อยใช้มีดนี้เขาจะใช้มีดเป็นพวกมีดปังตอมีดนู่นนี่นี่นี่นั่นแต่สำหรับผมนี่คือ มันต้องแนวนี้ครับมีดโชว์มีดสะสมนะครับ วิธีบรรจุหีบห่อเขาก็คือ ใส่ถุงปุ๋ย <laughs> ใส่ถุงปุ๋ยโอ้เออนี่เดี๋ยวเขาจะพันครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ลำบากนี่ถ้าเกิดโดนตมตู้นี่เขาถามว่าผมพกอะไรผิดกฎหมายขึ้นเครื่องผมวะเนี่ย
Ờ,
ดีดีดีนะครับในในจังหวัดนี้มันมีมีดเนี่ยขึ้นชื่อเป็นบ้านตีมีดที่ขึ้นชื่อเป็นบ้านท่องเที่ยวส่วนใหญ่เขาก็มาดูการทำมีดแหละถือว่าเราได้เข้ามาชมการทำมีดของคนที่หมู่บ้านนี้ครับนะ แล้วผมต้องพกไปตลอดวันเนี้ยนี่ได้แล้วนี่ โอเค คนที่นี่เขาน่ารักมากเลยโอ้ <laughs> เลี้ยงเหล้าก่อนกลับด้วยโอ้ยตายแล้ว <laughs> ซื้อมีดกันเสร็จแล้วครับเลี้ยงเหล้าด้วยครับเพื่อเป็นมิตรภาพนะครับนี่เลี้ยงขอบคุณลูกค้า <laughs> เฮ้ยเท่ว่ะ ซื้อมีดแถมเหล้าครับ อ๋อ อ๋อ
À.
เฮ้ยไม่เมาไม่กลับ <laughs> อ๋อขอบคุณนะครับ
Đây, ok.
โอเคครับเออ
Ok.
โอเค
À,
นานเบิร์ด
ừ.
เบิร์ด
<laughs>
โอ้ยกลับเอิญ
Ừ.
มา
À.
แวะมาดูเขาตากผ้าเฉยได้มีดโอเค แล้วก็จะพกกลับไปด้วยดูดิยาวเท่ากระเป๋าเลย ลองดูครับคุณนะเขาจะผูกไอ้กระเป๋าให้ผมได้หรือเปล่า ได้อยู่นะ คือไม่กี่แก้วเองนะ โอเค โอเค
Đấy.
อ๋อกลับเอิญ
Ok.
อีกรอบหนึ่งกลับเอิญเอ
Ok rồi. <laughs> Ok.
อไปแล้วเว้ย
À.
ได้มีดได้เหล้าเว้ย <laughs> ซื้อมีดแถมเหล้า
<laughs>
มาดูการทำถนนในเวียดนามนะครับ นานๆที่ได้เห็นเนาะ เดี๋ยวมาต่อยครับแล้วอัดด้วยรถไอเนี่ยรถบด โอ้ยยังไม่กล้าขี่แต่มันดีดลงโดนกระเป๋าไงเรายังไปอีกไกลไง แต่ว่าต้องขึ้นแล้วแหละ <laughs> ข้างหน้ามีรถปิดทางอยู่ โอเค เดี๋ยวไปกันต่อครับ มุ่งหน้าสู่เมือง เกาบังนะครับ แล้วก็หาข้าวกินแล้วก็เดี๋ยวออกเดินทางต่อผมไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยเราจะเจออะไรบ้างเพราะว่า จุดหมายปลายทางเราเนี่ยคือมันไม่มีอะไรแน่นอน แล้วก็ผมพยายามที่จะอัปเดตการเดินทางของผมให้ทุกคนได้เห็นว่ามันเป็นเส้นทางทางที่สามารถมาได้แล้วก็ adventure ได้ครับ ไปกับการเดินทางที่ไม่มีจุดหมายนี่แหละคือสิ่งที่มันจะให้ทุกคนตื่นเต้นและก็เร้าใจแบบการเดินทางที่ผมทำให้ทุกคนได้เห็นนะครับ เข้าเมืองกาบังก่อนนะครับ ไปเติมน้ำมันก่อน เมืองกาบังเห็นอยู่ตรงหน้าครับแบบโอ้โหสวยมาก มันก็ตั้งอยู่บนเนินเขาแล้วนะ อันนี้เข้าเขตเมืองแล้วเดี๋ยวไป ดูอะไรกินข้างทางด้วยก็ดีนะครับ มาเป็นร้านที่ว่าเป็นร้านสะดวกไอแบบอาหารแบบสะดวกสะดวกสะดวกเร็วๆแบบไก่ทอด เป็ดปิ้งย่างเงี้ย <laughs> ไม่กินน้ำน้ำดีกว่า ของฝอเหล่านี่คือไม่ค่อยมั่นใจไง <laughs> โอ้เจอปั๊มแล้วเจอเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนะครับทุกคน อัดน้ำมันให้เต็มก่อนเท่าไหร่วะเจ็ดหมื่น นิดๆนะครับ ให้ไปแสนหนึ่งก็น่าจะได้ตอบโจทย์ละ เขาคงไม่ทอนสามหมื่นแล้วโอ้ยทอนสามหมื่นไป นึกว่าจะปัดเศษขึ้นคือก็ปัดเศษลง ทุกคนครับ เข้ามาอยู่ในเขตเมืองกาบังนิดนึง อันนี้ผมเข้ามาซื้อน้ำนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ข้าวกินเลย ซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไว้ต้มกินข้างหน้าครับ แต่ว่ามาดูบรรยากาศยามตอนกลางวันนิดนึงครับ ว่าชาวบ้านชาวช่องเขาใช้ชีวิตกันริมน้ำยังไง ตรงโซนที่เราเห็นนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นคล้ายๆกับ เกสต์เฮาส์หรือที่พักเนี่ยมันน่าจะมีร้านอาหารด้วยเพราะว่ามีคนเดินมาถ่ายรูป แล้วก็ตรงนู้นเห็นไหมจะเป็นหลังคาจากแล้วก็มีห้อง น่าจะประมาณเป็นที่พักอะไรเงี้ยได้อยู่ คือละประมาณ สามสี่ร้อยนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ โซนนี้คือเป็นโซนเลี่ยงเมืองที่ผมจะไปทางอาซางนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูจุดไฮไลท์ที่ขึ้นเขาครับ มันจะเป็น ภูเขาไส้หมูนะครับ หรือไส้งูนั่นเอง แต่ว่าบรรยากาศริมน้ำเนี่ยผมก็ชอบมาดูวิถีชีวิตของคนที่จะหาปลา ส่วนใหญ่อาชีพที่หาปลาเป็นชาวประมงนี่น้อยมากเลย ถ้าเกิดมาในโซนนี้เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันไม่ได้ติดกับแม่น้ำใหญ่ๆหรือแม้กระทั่งเป็นทะเลไงเนี่ยอย่างพี่ก็แค่ตกปลา นะครับ ข้างๆก็คือทำไร่นะครับ เป็นการเกษตร แบบพอเพียงพอกิน ส่วนใหญ่ก็เป็นคนในท้องถิ่นนะครับเนี่ยอ่อยไว้อะไรตกไว้เอาชิวๆนะ ถือว่าเรามาเมืองนี้ในช่วงเวลาเที่ยงนะแต่ยังไม่กินข้าวแต่ว่าถ้าเกิดผมจะเจอผมจะกินนะเพราะว่าผมต้องการพลังงาน <laughs> ในการที่จะไปต่อยอดเพราะไปเมืองหน้าผมยังไม่รู้ว่าจะมีอะไรกินไหมกลัวจะไปเจอเนื้ออย่างว่าอีกแหละนะ โอเคนะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อภาวนาให้โชคไปของเรานะอย่างน้อยผมก็มีต้มหมี่แหละคืนนี้นอนที่โรงแรมที่นี่เขาจะมีน้ำร้อนให้อยู่นะครับต้มหมี่ต้องมา วนออกนอกเมืองก่อน จักรยานไฟฟ้าที่นี่เขาฮิตใช้นะครับทุกคนอยู่ในเมืองเนี่ยมันก็เป็นการประหยัดพลังงาน เนี่ยเส้นทางเลี่ยงเมืองนะครับ ไปเจอบรรยากาศการเดินทางใน ที่เราจะไปยังเมืองอาซางนะครับ เจอร้านเป็ดไว้ ทุกคนเจอร้านเป็ด รีบเลย กลับก่อน โอ้ รอดแล้ว โอเค โอ้ย รอดแล้วชีวิตอันแน่ทัวร์ โอ้ย อ๋อ เป็ด
Ăn vịt hay ăn gà này?
เป็ดกับไก่
Hả?
คองหงา
Ăn gà hả?
คองวิด
Vịt đỏ, một con à?
อ๋อ
Một, một nửa con à?
มาดูร้านขาย ปิ้งย่างครับทั้งเป็ดทั้งไก่นะครับอัน
Vịt nghe, vịt nghe không?
นี้คือจะเป็นเป็ดเป็ดย่างนะครับเห็นไหม
Có vịt nghe không?
คือตัวหนึ่งก็คือสองเอ่อสองแสนสามร้อยนะครับแต่ว่าผมขอขอครึ่งตัวร้อยห้าสิบซึ่งถ้าซื้อตัวนี้คุ้มกว่า อันนี้มีหมูด้วยอ๋อ มีหมูด้วยไปดูหน่อยนะ มีหมูหั่นด้วยนะครับเขาปิดไว้นี่เขาจะหั่นตอนเย็นนะ นอกเหนือจากเป็ดก็ยังมีมีไก่ด้วยนะครับไก่ก็มีนี่ โอ้เป็ดกำลังย่างเลย คือเอาเหอะพอดีเดินทางมาที่นี่คือเมืองนี้ก็ มีน้องน้องหมาเยอะผมก็เลยไม่เน้นไงก็เลยมากินเป็ดดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวจะซื้อไปกินตามข้างทางนะครับไก่ก็น่ากินนะอันนี้เหมือนเป็นเป็นไก่ไก่พันธุ์อ่ะ นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเป็ดก่อน เดี๋ยวจะชิมด้วยนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง อ๋อขมักสมุนไพรมีตะไคร้ไอตะไคร้มี ใบมะกรูดหอมมากเลย แล้วก็มีเครื่องเทศที่เป็นผัก ครึ่งตัวก็หรูแล้วนี่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีอันนี้ด้วยนะ มีข้าวเหนียวนะคือมันจะแซ่บมากเลย อ่ามีตีนด้วยอ้าวทุกคน รอดแล้วเรา โต๊ะไม่มีกินด้วยนี่แล้วก็จะมีน้ำน้ำซุปครับซุปเป็ดแท้ๆเชื่อเหอะ ชิมนี่ชิมเป็ด ลองชิมชิมก่อนชิมก่อน
Gà đây.
อังคงวิทย์กินเป็ด อืมอร่อยครับ ก็แล้วเรา เจอร้านนี้เลี้ยวหัวกลับให้มันทันแล้ว จอดรถทีครับลงไปเนี่ยคือตูดโอ้โหแทบพอง นี่ตรงนี้เข้าเมืองนะครับตรงนี้มันจะเป็นห้าแยกเลยอะแล้วก็ ไปตรงนี้นะครับอันนี้คือเอานอกเมืองนะครับ มันมีรถโดยสารนะเว้ยโอ้สาวๆขึ้นรถโบกให้เราจอด ไม่แซงด้วย ไม่แซงด้วย แซงดีกว่า <laughs> หรือว่าเราบอกให้เราจอดโทรศัพท์จอดรถรอแล้วเนี่ย จริงๆขึ้นรถเมล์เที่ยวก็ดีนะ <laughs> ไม่ต้องเอ่อมีความสุ่มเสี่ยงเยอะทุกคนว่าจริงไหม โอ้ยบรรยากาศด้านนอกเมืองดีจังเลยเป็นทุ่งนาเขียวขจีน่ามาเที่ยวจังเลยบ้านนี้ ข้างในน่าจะมีหมู่บ้านแหละเพราะว่าเมื่อกี้ น้องๆนะครับโบกรถน่าจะไปต่างจังหวัดนี่นี่นี่กำลังทำนาเลยโอ้น่าจะเป็นชุมชนใหญ่อยู่ ข้าวนี่คือเพื่อเอาก้ามาเรียงเลยนะครับไม่แน่ใจครับปลูกยังไงอาจจะยังไม่ได้ถ่ายกันตรงนี้ นี่กำลังถ่ายอยู่ โอ้กำลังเริ่มที่จะ ถ่ายแล้วก็ดำนาครับนู่นอ่ะนู่นอ่ะตรงแปลงนู้นถ่ายอยู่ผมไม่ลงไปแล้วนะ จะไปดูว่าเวลาถ่ายนาที่นี่ปลามีไหมแต่ว่าเวียดนามนี่คือขึ้นชื่อของเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติแล้วก็ ไอ้เรื่องปลาเรื่องอะไรมันมีมากตามแม่น้ำอะไรเงี้ยผมรู้สึกผมเออชอบบรรยากาศไงผมมีสวนแก้วมังกรก็มีนะครับ เดี๋ยวเดินทางก่อนนะครับทุกคน อันนี้เป็นทางแยกที่ว่าไปอาสาอีกหนึ่งเส้นนะครับมันจะมีขัวให้ข้ามสะพานด้วย นะครับอันนี้ผมก็มาตาม จี พี เอส เลยครับเพราะว่าเป็นจังหวัดที่ผมยังไม่เคยมาผมก็อยากจะมาพิสูจน์ตัวเองว่า เราก็สามารถไปได้คนเดียวในเวียดนามนะเพื่อนๆที่ดูคลิปผมก็สามารถมาได้ครับ ภาษาอังกฤษผมก็อ่อนนะผมบอกตรงผมยังมาได้เลยหลายๆคนที่เก่งกว่าผมนี่คือมีเยอะน่าจะไม่ยากนะ สวยนะ โอ้ยตรงนี้มีเป็ดว่ะ บนสะพานมีเป็ดด้วยว่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเออเลี้ยวเลี้ยวให้ดู มีเป็ดด้วยอ่ะคือมันเป็นพื้นที่ที่เขาทำการเกษตรด้วยครับตามบริเวณโซนที่เป็นริมน้ำที่นี่เขาเลี้ยงเป็ดเยอะนะส่วนใหญ่ก็เลี้ยงไว้ขายไว้กินเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงแบบว่า ขยายเพื่อให้มีรายได้เพิ่มนะลดต้นทุนในการ การกินกันอยู่กันใช้ทุกอย่าง cover นะ แล้วก็พื้นที่เขาอุดมสมบูรณ์นะปล่อยเป็ดสบายๆนะ อันเดี๋ยวไปแล้วนะครับ นะเดี๋ยวจะไปเมืองอ่าอาซางครับแล้วดูเด็ต้องข้ามภูเขากี่ลูกอ่ะ วิ่งขึ้นไม่ลงนี่ก็คือยาวๆเลย นะครับ เดี๋ยวมันจะมีไฮไลท์ตรงเส้นทางที่ว่านี่แหละที่ผมอยากจะพามา เป็น unseen อีกหนึ่งที่เวลาที่ได้มาที่นี่นะครับ ลัดเลาะแม่น้ำกันนะครับโซนนี้จะเป็นเขื่อนนะครับ น้ำนี่สวยมากข้างๆมีการเลี้ยงปลาด้วยอ่ะเห็นกินกระชังปลาอยู่ ได้ feel อีกแบบหนึ่งเลย น้ำก็ไหลมาตามบนภูเขาจากพื้นที่ราบสูงนะครับอันนี้คือทางที่ว่าเริ่มชันขึ้นทีละน้อยทีละน้อยแล้วนะครับ ตรงนี้คือเส้นทางที่ออกแนวชนบทแล้วครับเพราะว่าไม่มีเส้นจราจรแบ่งกั้นนะครับ โอ้สายน้ำดูสายน้ำนี่ โอ้โหโค้งเยอะใช่ย่อย <laughs> ต้องค่อยๆขับขี่ มันก็มีปากแม่น้ำนะเนี่ยอันนี้ก็คือน้ำที่ไหลมาจากตามซอกเขาก็มีอยู่แต่เป็นน้ำน้อยๆครับมาบรรจบกับตรงนี้ก็คือเป็นแม่น้ำใหญ่ เนี่ย ล้อไปเลย บรรยากาศโคตรดีเลยเนี่ย มีรถตามมาด้วยนะดูรู้สึกว่ารถก็มีไปมีมากลับมาครับไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่ แดดร่มลมตกครับทุกคน กำลังหาวิวนั่งกินข้าวเลยตรงนี้น่าจะเป็นวิวที่ดีแหละพอดีเห็นน้ำมันใสมากแล้วก็ไม่ลึกนะครับ เดี๋ยวจอดรถแถวๆนี้นะครับแล้วก็ เอาเป็ดไปกินดีกว่าเนี่ยนั่งได้นะโอ้มันเป็นโขดน้ำไอ้โขดหินแล้วก็มีน้ำไหลผ่าน น้อยๆครับสวยนะครับ เนี่ยเรามาตามแม่น้ำเห็นปากแม่น้ำเลยเห็นอะไรเงี้ยคือรู้สึกมันมันเย็นตาเย็นใจเนี่ย น่าจะมีปลาอยู่แหละ ถ้าตกเลยน่าจะได้อยู่นะน้ำเนี่ยบริสุทธิ์มากๆเลย แต่ผมไปเนี่ยมันมีทางลงแล้วนะเดี๋ยวผมไปจอดแถวๆเนี้ยแล้วก็นั่งชมวิวกินกินเป็ดเป็นนึงนิดนึงครับตอนนี้ จะบ่ายแล้วไม่กินข้าวเลย รู้รู้สึกว่าร่างกายเนี่ยมัน <laughs> มันไม่ค่อยไหวตั้งแต่เมื่อคืนมันก็กินอะไรไม่เยอะเนาะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต เบรกแป๊บนึงนะครับนะ จะยกล้อขึ้นมาก็ใช่ที่ดู <laughs> ดู หน้าเกือบหงาย โอ้ อากาศดีนะเดินลงไปได้มีแพด้วยมีแพชาวบ้านด้วย ตรงนู้นเขาก็ทำนานะ หมวกกันน็อกนี่มันล้างล้างหน้าจนมันปวด ปวดหมดเลย เฮ้ย เอากินเป็ดก่อนแล้วก็เดี๋ยวพูดคุยบรรยากาศการเดินทางนะครับว่า อ่า ที่ผ่านมาเนี่ยตรงนี้เป็นยังไงแล้วก็ที่นู่นที่นี่เป็นไง เหนื่อยนะ ก็ กินปีกไก่ไปสามไม้เมื่อวาน แล้วก็ ไอ้ ปันเชล อ่าน้ำซุปอ่าน้องหมาก็ กินไปแค่มันไอไอ แป้งนิดหน่อยเองนะครับไม่ได้เยอะจริงๆ <laughs> ตอนนั้นกินแต่น้ำคอแข็งไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> ไม่กล้ากินอะไรเลยเฮ้ย ชีวิตนักเดินทางมันเป็นอย่างนี้นี่เล่า นะไม่ต้องมีอะไรมา <laughs> คิดมาก นะ มันได้ประสบการณ์มากมายจากการเดินทางได้เห็นอะไรที่ไม่เหมือนมุมมองที่คนอื่นเห็นนะโอ้โหตรงนี้เป็นหน้าผาเว้ย หินนี้ทำให้ลื่นได้ <laughs> นะ น่าจะออกจาก เกาบางมายังไม่สุด เขตที่จะเป็นรอยต่อสักเท่าไหร่ ล้างมือหน่อยก็ดีนะน้ำก็ซื้อมาแค่ขวดเดียว เพราะจะลงไปล้างล่างไม่เอาแล้ว มันต้องไปกินริมน้ำนะ น้ำจิ้มต้องมา น้ำจิ้มเขาก็ดีนะแล้วมันมันเป็นคล้ายๆกับซอสหรือซีอิ๊วสักอย่างอะแบบซีอิ๊วหวานหรือเปล่าเนี่ย ให้ดูก่อน หอมนะ ข้าวก็ไม่ไม่มีครับไม่มันไม่เหมือนที่สปปลาวสปปลาวเนี่ยคือยังไงก็มีข้าวเหนียวที่นี่ผมไม่กล้าทำข้าวเหนียวเลยส่วนใหญ่น่าจะกินข้าวเจ้านะ เท่าที่เห็นดูข้าวเหนียวน้อยอยู่นะครับที่เวียดนาม ผมคิดว่าผมให้เจ้าที่ด้วยดีกว่านะ <laughs> มาต่างถิ่นนะครับหนึ่งชิ้น นี่ อ๋อให้เจ้าที่แล้วตอนนั้นตัวเองก็กินเองแล้วนะครับ อืมลองกินหนัง โอ้ กลัวมันจะหกตอนที่ขี่ไปนี่แหละไม่กล้าลดเข้าไปดูข้างในถุง อืมเค็มๆหน่อย ไม่ใส่น้ำจิ้มดีกว่า เป็ดมันเค็มอยู่แล้ว ตรงนู้นเป็นคุ้งแม่น้ำนะครับ และอีกฟิลของการเดินทางจริงๆนะ ถ้ามันมีเสียงรถผ่านไปผ่านมาคือใช่เลย ขนาดกลางวัน แก่ทำไม่บ้าน แดดจะไม่มีเลย อากาศเย็นด้วยนะครับพอขึ้นมาตรงโซนที่เป็นภูเขาแล้ว ร้านค้าก็ไม่ค่อยจะมีนะมีส่วนใหญ่ก็คือขายผลไม้เลยตามเส้นตามรายทางเนี่ยมันไม่จะไม่มีร้านพวก เป็นอาหารเลยแล้วก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ซื้อติดมาจากในเมืองครับเวลาเดินทางในเวียดนามคือรอด อุ้ย คือกินไม่หมดผมว่าเก็บไว้เก็บไว้กินเย็นนี้ครับผมจะไม่ทิ้ง ส่วนที่เหลือนะ <laughs> เดี๋ยวจะอดอีก
เจอผู้คนไล่ล้อมมากมาย จุดสุดท้ายเป็นอันแน่ออนทัวร์ ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราเดินทางมาไกลแค่ไหน ไม่มีใครรู้หรอกว่าเรานั้นเหนื่อยมากมายเพียงใด
นะเดี๋ยวล่ำลาบรรยากาศการเดินทาง
มีเพียงคิดตัวเราที่พร้อมเดินข้ามให้ผ่านฝ่าไปตราบใดที่หายใจฉันพร้อมจะทำให้ฝันนั้นเป็นจริงเมื่อไหร่ไม่รู้
ออกจากเมือง ลองบางก่อนนะครับ ไปเจอกันที่อาซางนะครับ บนเส้นทางการทางที่รับรองว่าทุกคน
ที่ฉันจะหยุดความฝันตรงนี้ไว้หนทางอีกยาวไกลแม้อาจดูเหมือนว่ามันจะไกลตา
อาจจะยังไม่เคยเห็น แต่ว่าถ้าเห็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าวันเวลาที่ผมมากับ
เรียกหาร้องหาหนทางในการกลับมา
วันเวลาที่ทุกคนเห็นอาจจะไม่เหมือนกัน
ฉันพร้อมนำพาให้พบความสุขใจ
แล้วติดตามชมนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับกินไปก่อน เอเนจีต้องมา มัวเป็นลมอย่างเดียวตอนนี้